สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันเริ่มต้นที่หลายๆสื่อนะครับได้แจ้งเตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับโดยเฉพาะทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งทางส.เกษตรวันหยุดได้มีการติดตามในส่วนของ สถานการณ์ฝนนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่3พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นมาแน่ครับวันนี้เรามาเช็ค โมเดลล่าสุดนะครับวันนี้ <coughs> ก่อนที่จะเจอฝนชุดใหญ่นะครับซึ่งในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลายพื้นที่ก็มีฝนตกมาบ้างแล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนบ่ายก็หลายพื้นที่ก็อุ่นเครื่องไปแล้ววันนี้ของจริงนะครับมาแน่ชุดใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันในช่วงตั้งแต่ตี 5นะครับวันนี้ โซนนี้นะครับทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับภาคอีสานมีโอกาสที่จะรับ ในส่วนของพายุฤดูร้อนก่อนเพื่อนนะครับอีสานตอนบน ประกอบไปด้วยนะครับหนองคายอุดรธานีเลยนะครับหนองบัวลำพูแล้วก็ บึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับตรงนี้ในช่วงเวลา 5 นาฬิกาของวันนี้นะครับเช้าตรู่วันนี้อาจจะบวกลบไปนิดหน่อยนะครับในส่วนของเวลาเกิดนะครับ ก็เตรียมรับในส่วนของฝนชุดใหญ่นะครับโซนตอนบนนะครับ ซึ่งถ้าเช็คเป็นในส่วนของข้อมูล พายุฤดูร้อนนะครับก็จะเห็นนะครับตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับในส่วนของ แถวอุดรธานีนะครับอุดรธานีแล้วก็ บึงกาฬนะครับบึงกาฬมีอุดรธานีบึงกาฬสกลนครแล้วก็นครพนมมุกดาหารนะครับสีเข้มนี้เฝ้าระวังนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีกาฬสินธุ์บางส่วนนะครับตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงเวลา 5 นาฬิกาวันนี้ช่วงเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันทั้งวันนะว่าวันนี้พื้นที่ไหนบ้างที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับช่วงแรกเริ่มที่อีสานตอนบนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาดูสักประมาณ 7 นาฬิกานะครับก็กระจายตัวมาทางด้านอีสานตะวันออกนะครับ ไล่ลงมานะครับตั้งแต่อุดรธานีนะครับ บึงกาฬสกลนครนะครับ นครพนมกาฬสินธุ์บางส่วนนะครับแล้วก็มุกดาหารร้อยเอ็ดบางส่วนนะครับยโสธร อำนาจเจริญนะครับ อุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับนี่คือโมเดลในช่วงเวลา 7 นาฬิกาวันนี้นะครับช่วงเช้า ถือว่ามาเร็วนะครับในส่วนของโซนทางด้านภาคอีสานนะครับเตรียมรับในส่วนของ กลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองชุดใหญ่นะครับในช่วงเช้าวันนี้ซึ่งถ้าดูในส่วนของลักษณะนี้นะครับ จุดที่มีโอกาสจะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับแถว กาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์บางส่วนมุกดาหารอำนาจเจริญนะครับยโสธร อุบลราชธานีศรีสะเกษบางส่วนนะครับตรงนี้ โมเดลในช่วงเวลา 7 นาฬิกาของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกัน เป็นรายชั่วโมงไปเลยนะครับวันนี้ 7 นาฬิกามาดูช่วง 9 นาฬิกานะครับ 9 นาฬิกาก็เลื่อนมาด้านล่างมากขึ้นนะครับ 9 นาฬิกาโซนนี้นะครับ แถวอุบลราชธานีอำนาจเจริญศรีสะเกษนะครับยโสธรกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมุกดาหารบางส่วนนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับในรูปแบบของ พายุฤดูร้อนนะครับถ้าดูดีๆจะเห็นนะครับลมที่พัดเข้ามาปกคลุมตอนนี้เริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นลมในหน้าฝนนะครับเป็นลมที่ส่งสัญญาณถึงในช่วงหน้าฝนนะครับ ไปดูช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับ 11 นาฬิกาโซนนี้นะครับโซนทางด้านยังคงเป็นโซนทางด้านอีสานตอนใต้อยู่นะครับแถวอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษ แล้วก็กาฬสินธุ์ยโสธรบางส่วนนะครับ แล้วก็จับตาดูทางด้านโซนภาคเหนือนะครับเริ่มที่จะมีเข้ามาแล้วนะครับในช่วงสายๆนะครับของโซนภาคเหนือเดี๋ยวดูพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับโซนภาคเหนือเริ่มที่จะมีฝนปรอยๆมาแล้วนะครับแถวเชียงใหม่เชียงรายนะครับพะเยาน่าน ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็เลย แล้วก็พิษณุโลกรวมทั้งเพชรบูรณ์นะครับตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงเวลา 11 นาฬิกาวันนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไล่ดูเป็นรายชั่วโมงไปเลยนะครับไปดูช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงก็มีการกระจายตัวเริ่มด้านภาคเหนือเริ่มมีกลุ่มฝนนะครับ แถวเชียงรายเชียงใหม่นะครับ พะเยาน่านรวมทั้งอีสานตอนใต้นะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็ตะวันออกเริ่มจะมีฝนเข้ามานะครับจันทบุรีระยองนะครับ ส่วนทางด้านภาคใต้นะครับแถวระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรัง สตูลนครศรีธรรมราชเริ่มมีฝนนะครับในช่วง เวลาเที่ยงวันนี้นะครับช่วงบ่ายจะเยอะกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันไปเป็นรายชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นมาดูในช่วง 13 นาฬิกานะครับ 13 นาฬิกาท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า เริ่มที่จะมีการกระจายตัวกันมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับเชียงรายพะเยานะครับน่านแพร่อุตรดิตถ์ รวมทั้งฝั่งนี้นะครับจังหวัดเลยจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับชัยภูมิแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น สกลนครนครพนมนะครับอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับแล้วก็ปากช่องโคราช จันทบุรีนะครับตราดนะครับตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นกาญจนบุรีนะครับ จังหวัดตากนะครับแล้วก็อุทัยธานีบางส่วนนะครับตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาวันนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับ ตั้งแต่สงขลาสตูลยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ เป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ ในช่วงวันนี้เริ่มกระจายตัวกันเข้ามานะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงเวลา 13 นาฬิกานะครับ ซึ่งถ้าดูในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดพายุฤดูร้อนก็กระจายตัวไปตามจุดที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ นี่คือเวลา 13 นาฬิกานะครับ ไปดูในช่วง 14 นาฬิกานะท่านผู้ชมไล่ไปเรื่อยๆ 14 นาฬิกา 14 นาฬิกาก็ยังมีการกระจายตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ เชียงใหม่เชียงรายนะครับ ลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์เลย ชัยภูมินะครับขอนแก่นบางส่วนอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับสระแก้วจันทบุรีตราดนะครับนี่คือ แล้วก็ในส่วนภาคใต้ด้านล่างหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสแล้วก็ปัตตานีนะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้นะครับท่านผู้ชมในช่วง เวลาประมาณ 14 นาฬิกาวันนี้ไปดูช่วง 15 นาฬิกานะครับ นี่ก็คืออัปเดตเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับช่วง 15 นาฬิกาก็มีการกระจายตัวกันมากขึ้นนะครับดูจากตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูพายุฤดูร้อนนะครับก็จะเห็นชัดเจนนี่นะครับ สีเข้มนั่นคือมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองสูงนะครับพายุฤดูร้อน แถวเชียงรายบางส่วนนะครับแถวพะเยาน่านนะครับลำปางลำพูนแพร่อุตรดิตถ์นะครับ จังหวัดเลยอุดรธานีบางส่วนนะครับแล้วก็ สกลนครนะครับสกลนคร มุกดาหารอำนาจเจริญ อุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับ รวมทั้งนครราชสีมานะครับนครสวรรค์ แล้วก็อุทัยธานีนะครับ ทองผาภูมิกาญจนบุรีสวนผึ้งนะครับราชบุรีตราดนะครับแล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตรังสตูลพัทลุงนะครับหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาส ปัตตานีนะครับตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงเวลา 15 นาฬิกาวันนี้นะครับท่านผู้ชม 15 นาฬิกาวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับดูฝนนะครับพอช่วง 16 นาฬิกานะครับก็ยังกระจายตัวตามจุดนี้หลักๆภาคเหนือนะครับ ดูในส่วนของฝนนะครับ แถวเชียงรายนะครับเชียงราย แล้วก็ พะเยานะครับเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ แล้วก็จังหวัดเลยของอีสานนะครับจังหวัดตากนะครับกาญจนบุรี เพชรบูรณ์ชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นอุดรธานี มุกดาหารสกลนครนะครับ อุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับสระแก้ว จันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรังสตูล สงขลายะลา และก็นราธิวาสนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับในช่วง 16 นาฬิกา ไปดู 17 นาฬิกานะครับ 17 นาฬิกาก็ยังมีการกระจายตัวได้ต่อเนื่องนะครับ แถวจังหวัดน่านนะครับ พะเยาเชียงรายลำปางนะครับ เชียงใหม่ลำพูนบางส่วน แพร่นะครับ สุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับ นครสวรรค์กำแพงเพชร อุทัยธานีกาญจนบุรีแล้วก็ สุพรรณบุรีนะครับ ราชบุรีเพชรบุรีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ชัยภูมินะครับ เพชรบูรณ์ จังหวัดเลย อุดรธานีบางส่วนนะครับ สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นะครับ แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ ภาคใต้ตอนล่างฝั่งนี้ฝนเยอะนะครับ กระบี่ ตรัง สตูล นครศรีธรรมราช พัทลุงนะครับ สงขลายะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ ตรงนี้ในช่วงเวลา 17 นาฬิกาวันนี้นะครับ 17 นาฬิกาก็มีการกระจายตัวได้ดีนะครับ ไปดูช่วง 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกายังอยู่โซนจุดนี้นะครับ พะเยา น่าน อุตรดิตถ์นะครับ เพชรบูรณ์ แล้วก็ชัยภูมินะครับ ขอนแก่นเลย แล้วก็แถวมุกดาหาร อุบลราชธานีนะครับ สวนผึ้งราชบุรี แล้วก็นครศรีธรรมราช กระบี่นะครับ ตรัง สตูล สงขลายะลา นราธิวาสนะครับ นี่คือในช่วงเวลา 19 นาฬิกาวันนี้นะครับท่านผู้ชมโมเดลอัปเดตทั้งวันนะครับให้ดูภาพรวมเดี๋ยวตอนเที่ยงจะมาอัปเดตฝนสดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อัปเดตในช่วงรอบเที่ยงอีกครั้งหนึ่ง ไปดูช่วง 20 นาฬิกานะครับ 20 นาฬิกาจะเห็นว่าเริ่มที่จะเลื่อนมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางด้านอีสานตอนบนนะครับ หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพูนะครับ เลย ชุมแพขอนแก่นนะครับ ชัยภูมิ นครราชสีมานะครับ สุรินทร์ แล้วก็สกลนครนะครับ พิษณุโลกนะครับ ราชบุรีนะครับ ส่วนภาคใต้ก็เน้นภาคใต้ตอนล่างนี่นะครับ สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง สตูลนะครับ นี่คือในช่วง 20 นาฬิกาวันนี้นะครับ ให้เห็นตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่จนกระทั่งถึง ช่วง เที่ยงคืนเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงค่ำกับบ่ายจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอช่วงดึกๆท่านผู้ชมจับตาดูดีนะครับ โซนนี้ อุดรธานีนะครับ บึงกาฬสกลนครนะครับ อุดรธานีบึงกาฬสกลนคร เลยนะครับ หนองบัวลำพูชุมแพขอนแก่นนะครับ ฝั่งนี้มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ สูงนะครับ ถ้าดูจากลักษณะโมเดลตรงนี้ แล้วก็แถวภูเก็ตนะครับภูเก็ตนครศรีธรรมราชนะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ พอช่วงดึกนะครับ 23 นาฬิกายังเป็นโซนจุดนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเป็นพายุแล้วกันนะครับ พายุฤดูร้อนนะครับ โซนจุดนี้ แถวนี้นะครับ ขอนแก่นอุดรธานีนะครับ สกลนครนครพนมนะครับ ในชุดใหญ่ชุดนี้แล้วก็จังหวัดเลยนะครับ เตรียมรับมือในส่วนของพายุฤดูร้อนชุดนี้นะครับ เคลื่อนตัวมาจากเหนือแล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็แถวจังหวัดน่านนะครับ ตรงนี้ถือว่าโมเดลอัปเดตนะครับในช่วง หัวค่าช่วงเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็พอไปดูไปถึงเที่ยงคืนนะครับ 0.0 นาฬิกาเลื่อนมาด้านล่างมากขึ้นนะครับ แถวขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ ร้อยเอ็ด แล้วก็นครพนมตรงนี้นะครับ รวมทั้งรอยต่อระหว่างอุดรธานีกับเลย มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ ลมกระโชกแรงสูงนะครับ เพราะฉะนั้น เฝ้าระวังนะครับท่านผู้ชม ในช่วงระยะแรกเนี่ยจะลมแรงนะครับ ลมแรงแล้วก็ระวัง ในส่วนของอาคารบ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ ป้ายโฆษณานะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพาอัปเดตตั้งแต่ตี 4ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นนะครับโซนเริ่มที่ดึกๆเช้าตรู่โซนอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ เลื่อนลงมาอีสานตอนล่างนะครับ จากบนลงมาล่างนะครับ อีสานตอนล่างลงมา แล้วก็หลังจากนั้นพอสายๆถึงเที่ยงก็มีการก่อตัวขึ้นในโซนทางด้านตอนบนมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะกระจายตัวครอบคลุมในส่วนของเกือบทุกพื้นที่นะครับ ในช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายนะครับ ก็มีการกระจายตัวแล้วก็ครอบคลุมในหลายพื้นที่ แล้วก็ค่อนข้างจะแช่นานพอสมควรนะครับ เป็นลักษณะของฝนที่เกิดจาก ลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เป็นลมฝนจริง ๆนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศและระยะกลางยุโรปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่เดี๋ยวอัปเดตเที่ยงเย็นนะครับ ช่วงรอบนี้มาบ่อย สวัสดีครับ